กูเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเลยที่กู มันก็ไม่ใช่ครั้งหนึ่งอะแต่อย่างที่บอกว่ายืนยันว่าไม่ได้เจอผีแบบน่ากลัวอะไรมาก ครั้งหนึ่งก็คือว่ากำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนผู้หญิงที่หอหอหนึ่งซึ่งห่างจากหอพี่ประมาณไม่เกินสิบเมตร คุยกันถึงประมาณสักตีสองตีสามทีนี้พี่ก็จะเดินกลับหอเพื่อนก็จะเดินไปส่ง พอระหว่างที่เดินจากหอมาไม่เกินไม่เกินสอง สองเมตรเนี่ยหมามันก็หอน นึกสภาพสะพานปูนอะแล้วไฟประมาณนี้เลยนะแต่มันจะมืดกว่านี้สะพานปูนแล้วก็เป็นบ้านชาวบ้านแล้วก็หอกูก็อยู่ตรงหน้า หมาหอนปุ๊บกูเห็นคนคนที่ยืนอยู่เลยจากหอกูไปเนี่ย เป็นยืนหันหันหลังให้กูเนี่ย ยืนถอดเสื้อผ้าอยู่แล้วนุ่งโจงกระเบน กูก็ยืนมองเลยนะ แล้วหมามันหอนทีนี้เพื่อนผู้หญิงก็ถามว่าจืด จืดเป็นไรอ่ะ กูก็บอกว่ามึง มึงลองมองไปข้างหน้าดีว่าเห็นอะไรหรือเปล่า มันมันก็เลยมองไปข้างหน้าอย่างที่กูบอกแต่หมาก็ยังหอนอยู่แล้วมันก็บอกว่า จืด แล้วมันก็กำแขนกูแน่นแล้วบอกว่ากูเห็นคนน่ะ แล้วกูบอกว่ามึงเห็นคนเป็นยังไงบ้าง กูเห็นคนไม่มีหัว กูเท่านั้นแหละกูขนลุกกูขนลุกแบบฟื้นเลยเพราะมันเหมือนกูไงกูยังไม่ได้บอกมันนะว่ากูเห็นคนไม่มีหัวกูฟื้นขึ้นเลยฟื้นแบบโหยขนลุกแบบฟื้นเลยแล้วมันก็บอกว่าพอเห็นคนไม่มีหัวมันก็จิกตัวกูจิกแขนกูแล้วบอกว่า แล้วมึงเห็นไงอีก จังหวะนั้นแหละแม่งหันหันหน้ามาแล้วมันกำลังอุ้มร่างของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีหัวเหมือนกันหันมาหันมาหาเราอ่ะแล้วมันก็หันกลับไปแล้วมันก็หายวาร์ปเข้าไปในความมืด กูถือว่ากูก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนะเพราะกูยืนอยู่เฉยๆ กูก็แบบยืนแบบพิจารณาเลยว่านั่นที่กูเห็นกูคืออะไรอ่ะแล้วมันก็หายวาร์ปเข้าไปในความมืด ปรากฏว่าเราก็มาถามเขาที่หลังพวกคุณป้าๆเก่าๆแถวนั้นเขาบอกว่าแถวๆนี้เคยเป็นลานประหารมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วพี่เป็นคนที่แบบชอบเจออะไรที่แบบเป็นหัวขาดบ่อยๆไม่รู้เป็นไร วันที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นี้เราสิงสถิตกันอยู่ที่สตูดิโอย่ามย่านงามวงวาน แถวเออแยกพงเพชร เป็นสตูดิโอที่ชื่อว่าสตูดิโอ Good Take สตูของเราให้เช่าถ่ายทำ ต่างๆนานารวมถึงมีทีมงาน production มากมายนะครับ แล้วก็มีผี
อ่ามี
นะครับ
มีเบอร์ใส่เบอร์มีเบอร์เบอร์มี
มีเบอร์ลงไว้ที่ข้างล่างจอนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงาน
สรุปผีมีจริง
อ่าทีมงาน
แต่อยู่ที่ว่าใครจะได้เจอหรือเปล่าที่นี่มีจริง
อ่า
มีแน่ๆ
อ่าแต่แต่พี่จืดโทรทวนเบอร์ที่เบอร์อะไร
อ่านะครับอย่าลืมติดต่อมานะครับที่ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ศูนย์สี่สองสี่เก้า
น้
นะฮะใครอยากจะมาพิสูจน์เรื่องผี นะเรื่องของวิญญาณสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น หรืออยากจะมาถ่ายทำรายการต่างๆ production อยากจะให้โปรโมทสินค้ากางกงกางเกงในอะไรได้หมดจะจ้างไปไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าเป็นพม่ามาเลไทเปไต้หวันอะไรออกเป็นพนมเปญนครวัดเราจ้างเราได้นะฮะเพราะว่าเรามีทีมงาน production ที่แบบสมบูรณ์แบบมาก
Good Take มี option ใหม่ live streaming
Good Take มี option ใหม่นะ live streaming นะฮะ
ำอ่าก็ติดตามในเพจพิมพ์ใน Facebook เพจคืออะไรครับผม
พิมพ์เพจชื่อเพจเรานะครับ Good Take Studio ให้เช่า นะหรือพิมพ์คำว่าสตูดิโอผีดุในพันทิปในอะไรก็จะเจอนะมีสตูดิโอย่านงามงามวงวานเป็นสตูที่ใหญ่มากนะครับฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจ
แล้ววันนี้ใครครับผมพี่
วันนี้ก็ผมประธานจืดขอล่ำลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ